ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ2สำเร็จแล้วทำยังไงต่อดี คลิกดูที่นี่เลย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีสาระเกี่ยวกับคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้ว อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อดี วันนี้ทางช่องมีรายละเอียดมาฝากกันนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ2สำเร็จแล้วต้องทำอย่างไรต่อ ที่นี่มีคำตอบ เผยล่าสุดมียอดใช้จ่ายแล้วกว่า 11,889 ล้านบาท เตือนผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์แล้ว อย่าลืมติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง นายพรชัยธีรเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า โครงการคนละครึ่งซึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพิ่มเติมจำนวน 2.5 ล้านสิทธิ์ภายใต้กลุ่มเป้าหมาย 10 ล้านสิทธิ์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com มีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอย่างมากและลงทะเบียนครบจำนวนในเวลาอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เมื่อลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ2สำเร็จ ระบบจะทำการตรวจสอบและส่ง SMS แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน 3 วันสำหรับยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบและยอดผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่ถูกตัดสิทธิ์จากการไม่ใช้จ่ายภายใน 14 วัน จะมีการรวบรวมมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใหม่ต่อไป รองโฆษกกระทรวงการคลังย้ำว่าประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์แล้วขอให้รีบติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมทั้งยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย โดยท่านสามารถเติมเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ตามต้องการเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 หากไม่ใช้จ่ายภายใน 14 วัน นับจากวันถัดจากวันที่ได้รับ SMS แจ้งรับสิทธิ์ท่านจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อีก นอกจากนี้สำหรับความคืบหน้าล่าสุดณวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 12 นาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 5.9 แสนร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน 7,410,937 คน โดยมียอดการใช้จ่ายสะสม 11,889 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย 6,059 ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก 5,830 ล้านบาท ยอดใช้จ่ายเฉลี่ย 210 บาทต่อครั้ง โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ กรุงเทพ สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และเชียงใหม่ตามลำดับ อีกทั้งประชาชนโปรดอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนตามโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆในการช่วยดำเนินการโดยไม่มีการใช้จ่ายจริงอย่างเด็ดขาดเพราะอาจตกเป็นเหยื่อในการสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดและมีโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ซึ่งกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการตรวจสอบและพิจารณาการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดเงื่อนไขในโครงการโดยหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดจริงจะมีการระงับการใช้แอปพลิเคชันและระงับการจ่ายเงินร้านค้าทันที รองโฆษกกระทรวงการคลังยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดทำโครงการคนละครึ่งระยะที่2เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเพื่อรักษาระดับการบริโภคของประชาชนและกระจายรายได้ไปยังร้านค้ารายย่อยได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมีดังนี้ 1. พิมพ์ค้นหาเป๋าตังในช่องค้นหา App Store หรือ Google Play หรือ Play Store 2. เลือกติดตั้ง 3. ระบุเบอร์มือถือ 4. ยืนยัน OTP 6 หลักที่ได้รับจาก SMS ตามเบอร์ที่กรอกในหน้าแรก 5. กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการและกดตกลง 6. ระบุ PIN เป็นตัวเลข 6 หลักเป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้ง 7. ยืนยันการตั้งค่ารหัส PIN 6 หลัก 8. ผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet ได้จากหน้านี้ ทั้งนี้ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันได้หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่านสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งไม่ผ่านสามารถทำเองได้ที่ตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารสำหรับธนาคารกรุงไทยโดยไม่ต้องไปที่สาขาโดยทำตามวิธีการดังต่อไปนี้ 1. นำบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM กรุงไทย เลือกเมนูยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องใช้บัตร ATM ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เสียบบัตรประชาชนรอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันเสร็จสิ้น ทั้งนี้เมื่อดำเนินการครบก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่มีติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการเพื่อรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 23 นาฬิกา ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก The Bangkok Insight และกระทรวงการคลังนะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งจะได้ใช้เงินจับจ่ายในร้านค้าที่ลงทะเบียนถุงเงินอย่าลืมใช้จ่ายจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมและต้องใช้ภายใน 14 วันหลังจากการลงทะเบียนและได้รับ SMS ยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ